รับงานครับผมแข้งเวฟ 110i รู บอกตัวดันโซ่ เกลียว รูดนะ นี่นะครับ เกลียวรูดไม่พอนะครับแตกอีกต่างหากนะครับ นี่ครับรอยร้าวเห็นไหมฮะ เปลวพลังขันมาจากไหนนะ <laughs> โอเคนะครับก็หาศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไปเชื่อมแล้วนะครับแล้วก็มาดูก่อนเจาะโอเคขอบคุณครับ ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เชื่อมเสร็จก็เอามาเจาะนะครับ ก็เราก็จะใช้ แคร้งตัวนี้นะครับยึดใส่กับฉากนะครับแล้วก็หาศูนย์มาตั้งแต่ที่แรกนะครับ แข้งมันจะมีบูทใช่ไหมมันก็จะเป็นจิกจับให้เราพอดีนะครับผม ทีนี้ก็เหลือเจาะเข้าไปนะครับตับเกลียวก็เสร็จโอเคครับรอดูตอนเสร็จครับผม นี่นะครับ แล้วก็ กัดหน้าตรงนี้ออก เราไปเปลี่ยนดอกเอ็นมินมากัดก่อน ก็อยากเปลี่ยนดอกเอ็นมินแล้วนะครับก็ลองถูๆไปบ้างแล้วนะครับเราจะมากัดกัน พอนะครับ คิดว่าน่าได้ตำแหน่ง ที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่เราก็จะ ตับเกลียวเลยนะครับผม ก็มาถึงขั้นตอนการตับเกลียวนะครับเราก็จะ ใช้ มิลลิ่งนะครับ จิ้มศูนย์กลางนะครับแล้วก็มือหมุนตับลงไปนะครับ ตับไปเรื่อยๆนะครับ พอมันเริ่มจะฝืดแล้วเราก็จะถอดออก ยังไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมา ใช้ด้ามนะครับ ขันแทน ผลักมันออกจากหัวนี้ก่อนนะ มันมีระยะนะครับ ถอดดูเกลียว เช็คเกลียวนะครับ ความลึกนะครับ โอเคนะครับ เกลียวได้แล้ว เกลียวนะครับ สวยเลยนะครับผม คมกริบนะครับ น็อต เราก็จะเอาน็อตมาลองดู ออกก่อน ลองดูน็อตกันนะครับ โอเคนะครับ ได้นะครับ ก็ อาจจะต้องเคลียร์ พวก เนื้อมีเนียมส่วนเกินออกอีกนะครับ เนี่ยครับ เนื้อมีเนียมส่วนเกินที่มันเหลือๆไว้นะครับ เราต้องมาเคลียร์ออกก่อนนะครับ ก็ไว้ดูตอนเสร็จอีกทีครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กัด เนื้อด้านข้างนี้ออกแล้วนะครับผมจะมาออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะสวมกันไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตอนหาศูนย์นะครับผม เดี๋ยวน็อตมาลอง นะครับ ก็กระบอกมันใส่เข้าไปแล้วนะครับ ลองดูแล้วนะครับ นะ ลื่นๆนะครับ ไม่มีขัดไม่มีขืนนะครับ เพราะว่ารูมัน ตรงตำแหน่งเดิมมาก นะครับ <laughs> นะใส่เข้าไปนะครับ ปั๊บนะครับ ทะลุมานี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกดันโซ่นะครับ โซ่ลิ้น มาเรามาดูประเด็นของเราดีกว่าครับตัวน็อตนะครับ นี่นะครับ ขันเข้าไปนะครับ เกลียวนี่แน่นดีนะ ไม่ ได้ขันง่ายขนาดไหนนะครับ เกลียวคมเกลียวแน่นดีนะครับ ฟิตนะครับ โอเคนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ส่งงานกันไปนะครับ แคลง110 ใบซ่อม เกลียวกรอกตัวดันโซ่แตกลูดมานะครับทำได้หมดนะครับ ขอบคุณครับ